จะกินของแพง เอาแครอทมาฝาก เรา ไม่ต้องกินของแพง เอาแครอทมาฝาก
จบจบจบแล้วเหรอคะ
ยังไม่จบค่ะยังมีเพลงอีกแน่นอน
อ๋อ
แต่ต้องกินของแพง เอาแครอท ต
เก่งมากพอตบมือให้แล้วเนี่ยนี่ อ่าขนมมาแล้วเรากินขนมเร็ว
เหนื่อยเป็นหนูเดียว
อ่ากินขนม เก่งมากเก่งมากเหนื่อยไหม
เหนื่อยจังอ่าเพลงเต้นระบำ
อ่าไหนไหนชิมแล้วแล้วหันมาบอกว่าอร่อยไหมนะ
อืม
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะเคี้ยวหรือยังอ่ะ อร่อยลองทำทำทำท่าไง เยี่ยมโอเค
อืม